สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกันในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของกรมประชาสัมพันธ์เหมือนเช่นเคยนะคะพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายนแล้วล่ะค่ะคือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนวันนี้เป็นวันแรมสิบสามค่ำเดือนห้าปีมะเมียนะคะก็มาพบกันในเช้าวันอาทิตย์ก็เป็นที่แน่นอนค่ะเราก็จะนำท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมหลักสูตรการหลีกเร้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์ของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีซึ่งวัดนี้ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเป็นเจ้าอาวาสผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วประเทศทั้งในประเทศและต่างประเทศในขณะนี้นะคะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนของเราเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพรเชิญพร
สาธุเจ้าค่ะพบกันอาทิตย์สุดท้ายก็จะมาถึงคำถามที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้เขียนถามมานะเจ้าค่ะ
เชิญพร
อันนี้ก็เป็นคุณหมออ่าคุณหมอธาดาเจ้าค่ะ
อืม
อ่าท่านเขียนถามมาดังนี้นะเจ้าค่ะโยมขออนุญาตอ่านเลยท่านบอกว่าท่านมีสุนัขหรือมีหมาเนี่ยที่เก็บมาเลี้ยงอยู่ตัวนึง
อืม
เก็บมาก็ด้วยความสงสารเมตตาสงสารมันละแล้วก็เลี้ยงดูมันอย่างดีทีเดียวตอนแรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเจ้าค่ะแต่ต่อมานี่สิเจ้าค่ะไอ้เจ้าหมาหรือว่าสุนัขตัวนี้มันดันมาชอบที่จะกัดรองเท้าของคนไข้ที่มาที่คลินิกเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้คุณหมอธาดาก็พยายามที่จะสอนมันนะเจ้าค่ะหลายรอบเลยด้วยวิธีการต่างๆแต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหมาตัวนี้เจ้าค่ะมันก็จะดีขึ้นบ้างแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นอีกจนได้เจ้าค่ะเพราะว่าล่าสุดเลยนี่ก็คือไปกัดรองเท้าของคนไข้คนหนึ่งซึ่งเป็นรองเท้าที่แพงหลายพันบาทอยู่เลยเจ้าค่ะอันนี้ก็เลยทำให้คุณหมอธาดานี่บอกว่าผมก็สุดๆที่จะทนเลยก็เลยคิดว่าจะเอาเอ่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปปล่อยที่วัดทีนี้ก็กลัวว่าจะเป็นภาระของวัดอีก
อืม อืม
ทีนี้ถ้าจะเอาไปปล่อยที่เป็นหมาจรจัดไปซะเลยก็กลัวว่าจะบาปเจ้าค่ะ
อืม
ก็เลยเขียนถามมาในข้อแรกว่าควรจะทำอย่างไรดีในสถานการณ์อย่างนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะก็นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
โอเคอ่ะ เราเราทำความเข้าใจกระบวนการในเรื่องราวตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งแต่ว่าเราเห็นใครสักคนใดคนหนึ่งได้รับความทุกข์
เจ้าค่ะ
นะได้รับความทุกข์ทุกข์เนี่ยคือเราก็เอาตัวเราเป็นมาตรฐานใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เช่นว่า คนที่ คนที่เขามีอันจะกิน เขาเห็นคนที่ไม่มีอันจะกินเขาก็คิดว่าคนที่ไม่มีอันจะกินเนี่ยก็มีความทุกข์ก็เลยอยากจะช่วยในการที่จะให้เขาได้พ้นทุกข์ตรงนั้น
เจ้าค่ะ
แต่คนที่ไม่มีอันจะกินเอง
เจ้าค่ะ
ก็ดูด้วยกันเองผู้ที่ไม่มีอันจะกินเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็คงจะไม่ได้มีจิตใจเป็นแบบนั้น
เจ้าค่ะ
อ่าอ่ามันก็เป็นระดับระดับไป อ่าทีนี้คนที่มีอันจะกินมากขึ้นมากขึ้นก็อาจจะเห็นคนที่ไม่มีอาชีพแต่พอมีอันจะกินแต่ไม่มีอาชีพตรงนั้นเป็นความทุกข์ของเขาเขาก็จะไปช่วยตรงนั้นก็จะเป็นระดับระดับไปตรงนี้ก็เรียกว่าความกรุณาคุณใจ
เจ้าค่ะ
นะหมายความว่าคนที่เห็นผู้อื่นได้รับทุกข์แล้วนะอยากจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์เนี่ยตรงนี้คือความกรุณา
เจ้าค่ะ
เพราะในกรณีนี้ เราเห็นสุนัขที่มันมันได้รับความทุกข์อ่ะ เราก็คิดว่าจะจะเลี้ยงมันนะก็ก็เลยเอามันมาเลี้ยงนี่ก็เรียกว่าความกรุณาที่เรามีให้มัน นะแล้วก็เลยเอาเขามากรุณาชุบเลี้ยงให้อาหารอะไรต่างๆก็ว่าไปตามตามเรื่องตามราว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้คือคือข้อที่หนึ่ง นะด้วยความที่มีความกรุณาอันนี้ดีนะความกรุณาเป็นคุณธรรมที่ดี นะเราจะช่วยนี่เป็นสิ่งดีทีนี้ถามว่า
เจ้าค่ะ
ช่วยแล้วเนี่ย ช่วยระดับไหนมันถึงจะถึงจะพอเพียง คุณคุณจะอย่างนี้ก่อนนะอย่างสมมติเราคุณให้ขอทานคุณให้ขอทานคุณให้เงินขอทานสักเท่าไหร่ถึงจะพอ
เจ้าค่ะ
เอ่อห้าบาทพอไหม โอ้ยห้าบาทอย่าไปว่าเขาจะไปซื้ออาหารกินสักมื้อหนึ่งก็คงจะยังไม่ได้อ้าวแล้วคุณช่วยเขาอะไรเนี่ยใช่ไหมคุณช่วยเท่าไหร่เขาถึงจะพอ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เราเรามีความ
เจ้าค่ะ
รักมีความเห็นใจมากเราก็จะช่วยเขามากนะเช่นลูกของเราเป็นต้น นะลูกของเราถ้าเราสมมติเรามีลูกมีหลานอะไรที่เราต้องเลี้ยงดูอย่างเงี้ยให้ได้ไม่มีประมาณให้ได้ไม่มีประมาณ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นขอบเขตของไอ้ความที่เราจะมีความ กรุณาหรือมีความเมตตาเนี่ยมันก็จะมีขอบเขตอยู่เดี๋ยวอาตมาจะได้อธิบายต่อไป
เจ้าค่ะ
นะซึ่ง ต่อไปที่เราต้องทำความเข้าใจประเด็นที่สอง นะก็คือว่า พอเราเราเจอภาษาใดภาษาหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นภาษาที่น่าพอใจอันนี้เราก็จะดีใจถ้าเป็นภาษาที่ไม่น่าพอใจอันนี้เราก็จะเสียใจนะทั้งภาษาที่น่าพอใจที่ไม่น่าพอใจก็ตามเนี่ยที่มันมากระทบเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเข้าใจนะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือคือสภาวะที่เราจะต้องเดือดร้อนเดือดร้อนด้วยความสุขบ้างเดือดร้อนด้วยความทุกข์บ้าง
เจ้าค่ะ
คุณใจจะงงว่าเอ๊ะทำไมความสุขแล้วจะเดือดร้อนเข้าใจไหม
อืมเจ้าค่ะ
คือเดือดร้อนตอนที่เราจะจากมันไปอย่างกรณีนี้ชัดเจน
อืมเจ้าค่ะ
นะว่าเราอุตส่าห์เก็บมันมาเลี้ยงมันก็เล่นกับเราอะไรกับเราก็เออเราก็มีความสุขดีนะ
ก็มีความผูกพันกันนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่าใช่ใช่แต่พอมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น นี่ใจเราได้รับความเดือดร้อนตั้งแต่ตอนที่มันมีภาษาที่น่าพอใจ
อืมเจ้าค่ะ
อ่าเพราะมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นตรงนี้มันจึงออกลายทำให้เราเดือดร้อน
เจ้าค่ะ
อ่าพอมันไม่ได้น่ารักเหมือนเก่า เราก็เริ่มรู้สึกเดือดร้อนในใจเรา นะและยิ่งมันมันไปอีกข้างหนึ่งเลยทำทำภาษาที่ไม่น่าพอใจด้วยยิ่งเดือดร้อนหนักคูณสองเพราะว่าเราไม่ชอบสิ่งนั้น
เจ้าค่ะ
อ่าคือถ้ามันไม่เล่นกับเราเหมือนกันแต่มันเฉยๆไปอันนี้ก็เดือดร้อนทีหนึ่งละแล้วมันยิ่งไปทำอะไรที่เราไม่ดีก็เดือดร้อนคูณสองเข้าไปอีก นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงจึงบอกว่า เอ่อ เวลาที่มีอะไรมากระทบนะจะเป็นผัสสะที่พอใจก็ตามตาเนี่ยย่อมเดือดร้อนเพราะ รูปที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ นะเสียงอ่ะหูหูเนี่ยนะย่อมเดือดร้อนเพราะเสียงที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ นะนี่เป็นพุทธพจน์ที่พระเจ้าตรัสเอาไว้
เจ้าค่ะ
อันนี้คือประเด็นที่สองว่าผัสสะก็ส่วนหนึ่งนะทำให้เราเดือดร้อนใจ นะทั้งเดือดร้อนในทางที่เป็นสุขเดือดร้อนในทางที่เป็นทุกข์มีทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
ส่วนบาปคืออะไร นะบาปเนี่ยคือคือความชั่ว นะคือเรื่องที่ไม่ดี มันเกิดขึ้นตอนไหนเกิดขึ้นตอนที่เราจะกระทำ นะอะไรคือเรียกว่าบาป นะสิ่งที่เรียกว่าบาปเนี่ยคืออกุศลกรรมบทนะสิบอย่าง นะเช่นหนึ่งการมีมิจฉาทิฏฐิ การมีความพยาบาทการมีความที่ว่าเพ่งเล็งการที่มีความเบียดเบียน นะเราก็อีกเรื่องของวาจามีสี่อย่างคือมิจฉาวาจาสี่อย่างใช่ไหมเรื่องของกายก็มีสามอย่างคือ มิจฉากัมมันตะสามอย่างแต่คือผิดศีลนั่นแหละผิดศีลนั่นแหละนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทำตรงนั้นนั่นคือบาปนะนั่นคือบาปแต่ถ้าบอกว่าเราไม่ได้ทำบาปนะแต่เราอาจจะมีความมีผัสสะที่ไม่น่าพอใจมันเป็นคนละเรื่องกัน นะฟังอีกครั้งหนึ่งนะผัสสะที่ไม่น่าพอใจ
เจ้าค่ะ
กับบาปเนี่ยเป็นคนละเรื่องกัน
อืมเจ้าค่ะ
อ่าคือบางทีเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราเกิดความไม่พอใจไม่สบายใจแต่ความไม่พอใจไม่สบายใจนั้น ไม่ใช่บาป เข้าใจนะเพราะว่าบาปเนี่ย เป็นเรื่องของสิบอย่างนี้มีความหมายแน่นอนละ มีความหมายแน่นอนสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราขับรถไปชนสุนัข นะแล้วสุนัขปรากฏว่าตาย ยกยกอย่างเช่นนะเราขับรถไปชนสุนัขนะแล้วสุนัขตายนะสุนัขตายแต่เราไม่ได้ตั้งใจนะคุณใจมันมืดแล้วมันก็สุนัขนี่มันก็วิ่งตัดหน้ามาพอดีอ่ะ
เจ้าค่ะ อืม อืม เจ้าค่ะ
แล้วก็เบรกไม่ทันน่ะ นะตู้มเข้าไปหมาก็ตายไปแล้ว
เจ้าค่ะ
นะถามว่าเอ้ยเราเกิดความรู้สึกไม่ไม่สบายใจเกิดขึ้นเอ้ยฉันทำบาปหรือเปล่า
เจ้าค่ะ
นะก็ต้องแยกสัดส่วนให้ถูกว่าผัสสะเราเห็นมันได้รับความเดือดร้อนถูกไหม
อืมเจ้าค่ะ
เราเห็นมันได้รับความที่ไม่น่าพอใจคือมันตายเนี่ยอันนี้คือผัสสะที่ไม่น่าพอใจมันจะเกิดเป็นทุกข์เกิดขึ้นในใจของเราอันนี้ส่วนหนึ่ง
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
แต่เพราะว่าการที่เราทำโดยที่เราไม่ได้มีเจตนาอ่าไม่ได้เจตนาฆ่ามันเพราะเรื่องของบาปเนี่ยจึงไม่เกิด
เจตนาเจ้าค่ะ
เนอะไหมบาปจึงไม่มีแต่มันได้รับการเดือดร้อนไหมได้รับความเดือดร้อนไหมสุนัขเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
อืมเจ้าค่ะ
นะเราเห็นใครสักคนใดคนหนึ่งได้รับผัสสะที่ไม่น่าพอใจมีความเผ็ดร้อนทางผัสสะเราจึงมีความเห็นอกเห็นใจเขานะความเห็นอกเห็นใจที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยจึงทำให้เรารู้สึกมีความสลดสังเวชมีความทุกข์ใจเกิดขึ้น อันนี้เป็นผัสสะที่เกิดขึ้นต่างหาก
อืม เจ้าค่ะ
ก็จะไม่ใช่เรื่องของบาป นะอันนี้จะจะเห็นได้ชัดเจนหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะเราไปเอายาฆ่าแมลง
เจ้าค่ะ
นะไปฉีดรังมดฉีดรังมดเลยนะด้วยตั้งใจว่ามันต้องตายแน่นอนฉันสะใจที่มันได้ตาย
อืม อืมเจ้าค่ะ
อ่า แล้วฉันไปฉีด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 ให้มันตายมันมากินบ้านฉันทำให้ฉันมีความเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ย นะจิตใจตรงนั้นเขาเป็นอาฆาตถูกไหม
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเขามีผัสสะที่น่าพอใจนะเขาสบายใจชอบใจมากเลยที่ว่าเขาฆ่าสัตว์เนี่ย
<chuckles> เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
ผัสสะที่น่าพอใจตรงนั้นของเขาเนี่ยแต่เป็นบาปนะเพราะเขาตั้งใจจะฆ่าสัตว์เต็มที่เลย
เจ้าค่ะ
นะด้วยมือของตัวเอง ด้วยยาพิษที่ตัวเองฉีดเข้าไป อันนี้บาปเต็มๆเลย ด้วยและแต่ว่ากลับมีผัสสะที่เป็นสุขแฮะ
เจ้าค่ะ
เห็นไหมมันตรงข้ามกันทีเดียว
อืม
นะซึ่งก็ต้องให้ชัดเจนหนึ่งหนึ่งว่าผัสสะก็ส่วนหนึ่งนะผัสสะคือความทุกข์หรือความสุขก็ส่วนหนึ่งแยกกันไปนะส่วนเรื่องบุญหรือบาปก็อีกส่วนหนึ่งมันก็แยกกันไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะแยกกันไปแต่มันเกิดที่ไหนมันเกิดที่จิตเรานี่แหละจิตเราจะไปรับรู้
อืม เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอย่างกรณีตรงเนี้ย ชัดเจนเลยว่า มันทำสิ่งที่เราไม่น่าพอใจเราไม่ชอบมันไปกัดรองเท้าของ คนไข้ที่มาที่เนี่ยเสียเงินตั้งหลายพัน
อืม คุณหมอต้องชดใช้อะเจ้าค่ะ
อ่า ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
<chuckles> เจ้าค่ะ
แล้วถามว่าแหมแต่ถ้าจะเราเอามันไปปล่อยการปล่อยเนี่ยไม่ได้เป็นการฆ่ามัน นะมันอาจจะเบียดเบียนมันในลักษณะลักษณะหนึ่งแต่เราก็จะมีความรู้สึกที่ไม่พอใจไม่น่าพอใจเพราะว่า
อืม
มันมันเป็นภาษาที่ไม่น่าพอใจ นะ
เหมือนรู้สึก
อ่า
รู้สึกผิดอะนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าอยู่ ๆเอาเขาไปปล่อย อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ตรงนี้มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะรับเลี้ยงเขาได้ระดับไหนล่ะ
เจ้าค่ะ
นะก็กลับมาที่ประเด็นแรกที่จะมาต้องการขยายความเพิ่มเติมที่ว่า คุณคุณเห็นคนสักคนใดคนหนึ่งคุณจะมีความกรุณาเขาเนี่ยถึงระดับไหนถึงจะพอ ถึงระดับไหนถึงจะพออย่างสมมติเราเห็นขอทาน
อืมเจ้าค่ะ
เออเราก็แหมมีความกรุณากับเขานะอยากให้เขาพ้นทุกข์ใช่ไหมเอาเงินไปห้าบาท แต่ห้าบาทนี่รู้สึกจะไม่พอกินกาแฟแก้วหนึ่งก็ยังไม่ได้เอาซื้อข้าวให้จานหนึ่งด้วย
เจ้าค่ะ
นะข้าวหมูข้าวหน้าหมูแดง
อืมเจ้าค่ะ
ก็สามสิบบาทใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ให้ไป เอ๊ะแต่กินข้าวมื้อเดียวแล้วตอนเย็นกินอะไรอ่ะ
อืม
เอาก็เอาให้เงินไปอีกนะเพื่อที่จะกินสำหรับวันพรุ่งนี้โอ้ยเสื้อผ้าก็มาลมมาซ่อนะแบบว่าไม่แจ่มเอาซื้อเสื้อผ้าให้ด้วย เอ๊ะแล้วถ้ากินข้าววันนี้แล้วพรุ่งนี้จะกินอะไรอ่ะไม่มีอาชีพเอาพาไปศึกษาหาอาชีพด้วย
เจ้าค่ะ
นะเลี้ยงชีวิตได้นะหาพอเรียนรู้ความรู้อะไรทำอาชีพได้เอาหางานทำให้ด้วย เอามีงานทำแล้วแม้แต่ยังไม่มีที่อยู่เอาไปอยู่บ้านฉันก็ได้
อืมเจ้าค่ะ
อ่ะแล้วถามว่าระดับไหนถึงจะพออ่ะคุณจะรับเลี้ยงเขาระดับไหนถึงจะพอ
อันนี้ก็กรุณาแบบสุด ๆ เลยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือความกรุณาความเมตตาคุณสนใจเราต้องให้ได้ไม่มีประมาณอยู่แล้วนึกออกไหมเพราะมันเป็นเรื่องทางใจเรื่องทางใจทีนี้ถามว่าคนที่เราจะจะรับอนุเคราะห์เขาเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ระดับไหนถึงจะพอถามว่าณวินาทีเนี้ย เรานั่งอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยคนที่อยู่แอฟริกาเขาได้รับความเดือดร้อนกว่ากว่าอีกนะ
เจ้าค่ะ
คุณเห็นสุนัขตัวนี้ได้รับความเดือดร้อนแล้วสุนัขตัวอื่นที่อยู่ภาคเหนือล่ะสุนัขตัวอื่นที่อยู่ภาคใต้ล่ะเราไม่ต้องไปตามช่วยทุกตัวเลยเหรอ เข้าใจไหมเออหรือสุนัขที่อยู่กรุงเทพอีกตั้งเยอะแยะอ่ะ
เจ้าค่ะ
อ่ะแล้วแล้วคนล่ะคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนที่ที่ยิ่งกว่าสุนัขก็มีนะ แล้วเราจะไปเราจะไปตามเลี้ยงดูกันยังไงเนี่ยนึกออกไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตรงจุดนั้นมันจะหยุดที่ไหน หยุดที่ไหนซึ่งคำตอบอาตมาให้เลยก็ได้ก็คือหยุดที่อุเบกขานั่นเอง นะว่าคุณจะวางไอ้ผัสสะที่คุณแบบ เห็นแล้วคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะปล่อยวางตรงนั้นได้อย่างไร เพราะอะไรคุณเตือนใจเพราะว่าถ้ามีผัสสะจะต้องมีเวทนา ถ้ามีเวทนาเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามคุณจะมีความทุกข์ เพราะคนเราเนี่ยนะคุณเตือนใจมันทำอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่จะแสวงหาสุขเวทนาทำอะไรก็ตามเพื่อที่จะหนีทุกขเวทนา เข้าใจไหม
อันนี้เป็นธรรมดาเลยเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเจ้าค่ะ
เป็นธรรมดา ใช่ คุณกินข้าวทำไมอ่ะ เอามันหิวนี่
เจ้าค่ะ
อ่ามันหิวมันก็ไม่ชอบเลยเป็นเวทนาที่ไม่ชอบแล้วก็กินเพื่อที่จะระงับแล้วคุณกินทำไมทำไมไม่กินอันนั้นน่ะทำไมกินอันนี้ก็อันนั้นมันไม่อร่อยอันนี้มันอร่อย
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
อ่ะก็จะหนีสิ่งที่ไม่ชอบคือความหิวเข้าหาสิ่งที่ชอบคืออาหารประเภทนี้ทำไมไม่อาหารประเภทนั้นก็จะไม่ชอบ คนเราจะถูกขับดันไปด้วยเวทนาคือความรู้สึกพอใจไม่พอใจอย่างเงี้ย ไปตลอด แต่ถ้าคุณยังมีอย่างนี้อยู่ก็จะขึ้นตามสุขเวทนาก็จะลงตามทุกขเวทนานะก็จะลากคุณไปลากคุณไปลากคุณไปนะถูกถูลากถูลู่ถูกังนะฉีกจิตใจของเราเป็นชิ้นๆตามสิ่งที่มากระทบถ้าเรามีผัสสะคุณจะมีเวทนาถ้ามีเวทนาคุณจะไม่พ้นจากทุกข์
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะถ้าคุณได้ข่าว โอ้หมาตัวนั้นเป็นอย่างนั้นอ้าวเฮ้ยฉันก็ต้องช่วยทีนี้ ช่วยเท่าไหร่ถึงจะพอแล้วเราจะวางได้ตรงไหนนี่แหละคือประเด็นที่สำคัญนะคุณสนใจว่าคุณจะวางได้ตรงไหนคุณจะรักษาจิตคุณได้ไหนคุณจะพอได้ที่ตรงไหน
อืม เจ้าค่ะ
นี่คือประเด็นว่า
เจ้าค่ะ
เราจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อที่เราวางได้ นะเราจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อที่เราจะนิ่งเฉยอยู่ได้ในสิ่งที่เราเห็นแล้วนั้น ในสิ่งที่เราเห็นแล้วนั้นถามว่าสุนัขที่มันเดินอยู่ตามถนนเป็นสุนัขจรจัดทั่วไปเนี่ย ถ้าเราจะวางเฉยซะก็เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมเหนือไหมก็ได้เราไม่ต้องหยิบเขามาเลี้ยง
เจ้าค่ะ
แต่ทำไมเราถึงต้องหยิบเขามาเลี้ยงเพราะว่า แหมมันก็คงจะมีกรรมมีอะไรกันกันมานะอาตมาก็ไม่ทราบล่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ว่าถ้าเรายังถูกผลักดันด้วยความรู้สึกในใจที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์เนี่ยเราจะไม่พ้นจากทุกข์
อืมเจ้าค่ะ
นะเราก็จะต้องเป็นทาสของผัสสะอยู่ร่ำไปและร่ำไป นะเราจะวางได้ที่ตรงไหน นะตรงนี้เวลากิเลสมันจะมันจะมาจัดการกับใจเราเนี่ยนะมันไม่ได้จัดการทางเดียวสถานการณ์นี้เห็นได้ชัดเจนกับใจนะสุนัขก็เรื่องหนึ่งและยังเป็นเรื่องของคนไข้ที่มาที่คลินิกอีกด้วย
เจ้าค่ะ
นะว่าอ้าวเขามาที่ตรงนี้ เขาได้รับทุกขเวทนาอ้าวเราจะจัดการยังไงกับจิตใจตรงนี้เราอย่าโกรธ เพราะว่าถ้าถ้าเราโกรธอันนั้นก็เป็นผัสสะที่ไม่ดีอีกเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
นะเราก็ไม่ควรจะโกรธ นะเพราะว่าคนอื่นมันจะมาทำตามที่เราพอใจทุกอย่างมันก็ไม่มีไม่ได้สิ่งนั้นจะไม่เกิด
เจ้าค่ะ
นะแต่เราจะทำยังไงให้เราสามารถควบคุมจิตใจของเรานะให้มันมันไม่ขึ้นไม่ลงตามผัสสะที่มากระทบอ่ะ
อืม เจ้าค่ะ
ถ้าเราจะเลือกที่จะเลี้ยงเราก็เลือกได้ด้วยใจของเราเองถ้าเราเลือกที่จะไม่เลี้ยงเราก็จะไม่ต้องไปรู้สึกเป็นทุกข์นะตามอะไรที่มันจะเป็นไป
เจ้าค่ะ ณ จุดนี้ก็คือคุณหมอธาดาต้องตัดสินใจใช่ไหมเจ้าคะ ว่าจะเลี้ยงเขาหรือไม่เลี้ยง
เออคือข้อมูลยังยังไม่จบคุณใจมันจะต้องอีกประเด็นหนึ่งที่เราเราพิจารณานะ
อ่าเจ้าค่ะ นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
ข้อที่หนึ่งคือเรื่องของตัวสุนัขใช่ไหมที่เราพูดไปข้อที่สองคือเรื่องจิตใจของตัวเองนะว่าคุณจะวางได้ที่ตรงไหน นะข้อที่สามเรื่องการบริหารจัดการก็สำคัญ นะว่าเอาอย่างระบบการเก็บรองเท้าคุณจะต้องเก็บยังไงมันก็ต้องคงจะต้องมีตู้ห้องหับอะไรให้มันเรียบร้อยนิดนึงใช่ไหมเพื่อป้องกันสุนัขมันเข้าไปนะการบริหารจัดการตรงนี้ก็สำคัญ
เจ้าค่ะ
นะคือถ้าเราจะเลี้ยงมันไว้เอาคุณก็ต้องมีการจัดการในระบบหนึ่งถ้าคุณจะไม่เลี้ยงเอาไว้เดี๋ยวคุณจะไปปล่อยก็ต้องพิจารณาแล้วว่าไอ้นี่มันจะไปสร้างความลำบากให้คนอื่นหรือเปล่าวัดเขาจะรับไหมนะวัดบางวัดรับก็มีวัดที่เขาไม่รับก็มี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันมันก็ต้องต้องศึกษาข้อมูลให้ดีอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็อย่างประเด็นของเรื่องจิตใจตัวเราเองนะเราวางความรู้สึกต่างๆที่มันมากระทบของเราได้ไหมนะถ้าเรายังวางไม่ได้เราก็จะถูกขับดันไปด้วยผัสสะคนอื่นข้างนอกสิ่งนอกก็จะมาบีบคั้นตามที่สถานการณ์มันจะเป็นไปนั่นเอง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อืม
สาธุเจ้าค่ะก็เรียกว่าต้องเป็นข้อคิดที่ให้คุณหมอธดาต้องไปตัดสินใจเอาเองนะเจ้าค่ะ
อืมอืมเดินบอล
ตอนนี้สำหรับโยมเนี่ยโยมคิดว่า คุณหมอก็อาจจะจัดการด้วยกันว่าถ้าเผื่อ ไม่อยากให้เขาออกมาเพ่นพ่านกัดรองเท้าคนไข้อะเจ้าค่ะ ก็ช่วงที่เปิดคลินิกก็น่าจะจับเขาขังไว้อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหรือว่ากักบริเวณซะก็คงจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะเจ้าค่ะ
อืม ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่ที่สามารถทำได้อยู่
เจ้าค่ะอย่างที่พระอาจารย์ว่านะเจ้าค่ะทีนี้พอคุยถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืมฮึ
โยมมีประเด็นที่อยากจะขอหยิบยกขึ้นมาพูดคุยหรือว่าสักษากับพระอาจารย์ประเด็นหนึ่งนะเจ้าค่ะโยมได้ไปอ่านบทความบทความหนึ่งเจ้าค่ะว่าเอ่อแล้วก็มีสปอตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการทารุณสัตว์เนี่ยเจ้าค่ะเขาบอกเลยว่าเอ่อหลายคนไปซื้อสัตว์มาเลี้ยงนะเจ้าค่ะบางคนเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นเลยมาเลี้ยงเลี้ยงเอาเลี้ยงสักพักหนึ่งตอนเขาเด็กๆหรือเล็กๆที่ตัวเองชอบไปเจ้าค่ะ
อืมฮึ มันก็น่ารักดีใช่ไหม
ก็ก็น่ารักเจ้าค่ะแต่พอเขาโตเนี่ยอ้าวเออไม่ชอบแล้วไม่น่าไม่น่ารักแล้วเอาไปปล่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม
อันนี้นี่มันคือแบบว่าแทนที่ว่าจะเป็นเรื่องของความเมตตานะเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมมองว่ามันเป็นเรื่องของความที่จะสนองความต้องการหรือผัสสะของตัวเองเจ้าค่ะตัณหาของตัวเองแล้วเสร็จแล้วพอนั่นก็อุ้ยไม่ชอบแล้วก็เอาไปทิ้งแล้วที่ร้ายนะเจ้าค่ะเออเราเคยได้ยินข่าวมาแล้วล่ะอย่างสมมติว่าเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าอะไรที่มาจากต่างต่างประเทศอะเจ้าค่ะซึ่งมีอันตราย
ปัญหาของตัวเองใช่ อืม สัตว์ที่แบบว่าประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะอย่างเช่นพวกปลาที่มันปิรันย่าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็ไปทิ้งในบ่อไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อคนอื่นเนี่ยประเด็นนี้พระอาจารย์จะให้แง่คิดยังไงดีเจ้าค่ะ
คือถ้าเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เนี่ยจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้พูดไว้เลยนะคุณใจ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้พูดไว้เลยเพียงแต่ว่าให้ไกด์ไลน์ให้เป็นแนวทางคร่าวๆว่าเราควรจะมีเมตตากรุณาต่อมัน
เจ้าค่ะ
นะสัตว์โลกทั้งปวงเลย นะคนที่เขาเกลียดเราก็ตามเราควรจะมีเมตตากับเขาคนที่รักเราสัตว์ประเภทไหนก็ตามที่มันจะมากัดเรามันจะดีต่อเราเนี่ยเราก็ควรจะมีเมตตากรุณาให้เขานะส่วนเรื่องการรับเลี้ยงเนี่ยก็ก็ต้องรับผิดชอบไปนะว่าคุณจะปล่อยวางได้ที่จุดไหน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะปล่อยวางได้ที่จุดไหนเรียบร้อยแล้วนะการที่จะ กำจัดออกไปหรือการที่จะรูปแบบเราก็ต้องพิจารณาว่าทำอย่างไรจึงจะไม่เบียดเบียนคนอื่น นะเพราะว่าคนที่เป็นสัตบุรุษคนที่เป็นคนดีเนี่ยเป็นเป็นคนดีเป็นบัณฑิตเนี่ยทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะไม่เบียดเบียนตัวเองจะไม่เบียดเบียนผู้อื่นจะไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะนี่จะเป็นความคิดที่เขาจะคิดอยู่ในใจเสมอเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรลงไปคุณก็ต้องคิดด้วยนะว่าคุณจะเบียดเบียนสุนัขนั้นไหมแต่คุณเบียดเบียนสัตว์ประเภทนั้นหรือเปล่าแล้วคนอื่นล่ะก็ต้องคิดให้รอบคอบเพราะว่าสัตบุรุษคนดีเนี่ยเขาจะเป็นกันอย่างนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะ
สาธุเจ้าค่ะ ก็มาถึงคำถาม คำถามที่สองของคุณหมอธาดานะเจ้าค่ะ
เรื่องบาน
คุณหมอบอกว่า อ่า สำหรับกรณีที่คุณหมอถามมาข้างต้นเนี่ยนะเจ้าค่ะ คุณหมอบอกว่าทำให้คุณหมอเนี่ยคิดถึงว่าการที่พระเวสสันดรเนี่ยให้ลูกของตัวเองกับชูชกไปเนี่ย มันจะเป็นบาปไหมเจ้าคะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
อ๋อ <laughs> สมมุติว่าอันนี้เปรียบเทียบกันนะสมมติเราเอาเอาหมาที่เราเลี้ยงอยู่ให้คนอื่นไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อ่า เจ้าค่ะ
แหมมันก็รู้สึกไม่ดีตัวเรารู้สึกไม่ดีใช่ไหมเอ๊ะทำไมเวสสันดรถึงให้ลูกของตัวเองไปกับคนอื่นได้อ่ะ
อืมเจ้าค่ะ อืม ลูกในไส้นะเจ้าค่ะ
ใช่ลูกในไส้ด้วยซ้ำนะทีนี้ก็เลยต้องทำความเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอนนิดหนึ่งนะว่า
เจ้าค่ะ
โพธิสัตว์นะโพธิสัตว์คือสัตว์ที่ บำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะต้องสร้างบุญสร้างกุศล
เจ้าค่ะ
อ่ะเราลองมาดูที่คุณธรรมเรามาดูที่คุณธรรมคุณธรรมที่เราจะให้นะก็เรียกว่าการให้ทานเนี่ยคุณจะใจว่าดีไหมการให้ทาน
ดีแน่นอนเจ้าค่ะ
อันดีแน่นอนถูกไหมการให้ทานเป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนแล้วก็ยกย่องมาโดยตลอดนะการให้ทานดีแน่นอนอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วการที่เรามีเมตตากรุณานะมีความรักต่อบุตรอะไรต่างๆเหล่านี้ดีไหม
ดีแน่นอนเจ้าค่ะประเสริฐเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ดีแน่นอนถูกไหมอ่าประเสริฐเรามีเมตตามีความรักต่อบุคคลที่ดีก็ตามไม่ดีก็ตามอ่ะเราจิตใจแบบนี้เป็นจิตใจที่ดีนะ
เจ้าค่ะ
อ่าเรามาเปรียบเทียบคุณธรรมสองอันนี้ในระหว่างการสละออกคือการให้กับการที่เราจะรักษาไว้คือความรักความเมตตา นะถามว่า โพธิสัตว์เนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยรักลูกไหมรักแน่นอน นะไม่ได้มีความเกลียดลูกไม่ได้รู้สึกว่าลูกมันดื้อมันซนไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะมีความรักในกัณหาและชาลีอย่างยิ่ง นะแล้วก็ในขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยก็ยกย่องคุณธรรมคือการให้ทาน
เจ้าค่ะ
การให้ทานเพราะฉะนั้นให้ไปเนี่ยไม่ได้ว่าเกลียดลูก นะให้ไปเนี่ยด้วยความที่รักลูกให้ไปด้วยความที่เห็นว่าการให้ทานเนี่ยเป็นการดีด้วย นะ
อืม เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นทำบุญทำกุศลนะให้เกิดขึ้นตรงนี้ นะทำบุญทำกุศลให้เกิดขึ้นตรงนี้ถามว่าการให้ทานถ้าเปรียบเทียบกับความรักนะการให้ทานเนี่ยเป็นคุณธรรมที่เหนือกว่านะคุณใจ
เจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะเป็นการสละออก นะเป็นการถอนออก นะถ้าจะเปรียบเทียบกับเมตตาถ้าจะเปรียบเทียบกับความรักที่มีต่อบุตรเนี่ย ในความเห็นอาตมาคิดว่าการให้ทานเนี่ยดีกว่า เพราะมันเป็นไปเพื่อการสละออกเป็นไปเพื่อการนำออก
เจ้าค่ะ
นะซึ่งดีกว่าการที่เก็บเอาไว้เอาเอาไว้ นะ
อืม เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นโพธิสัตว์ตอนนั้นเนี่ยให้ไปก็ด้วยความที่เป็นการให้ทาน แต่สมมติเราเอาหมาไปปล่อยนี่ไม่ได้ให้ทานนะเป็นคนละเรื่องกัน
อืมเจ้าค่ะ
นี่เป็นคนละกรณีเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีคนมาขอ มีคนมาขอซึ่งจะเป็นการทานบารมีเป็นการทำทาน
เจ้าค่ะ
มีคนมาขอเราก็ให้เพราะอะไรการให้เป็นการดี
เจ้าค่ะ
นะ
อืม เจ้าค่ะ
การที่เรามีความรักก็ดีแต่ให้ไปเนี่ยด้วย ให้เนี่ยไม่ใช่ให้ของห่วยๆนะให้ของที่ดีๆให้ของที่เรารัก
มีค่านะเจ้าค่ะ
ใช่คือ
เจ้าค่ะ
ถ้าจะมีคนมาขอ แหมเราให้เศษเงินไปนะขอทานเราให้เศษเงินไม่ใช่ นะแต่นี่โพธิสัตว์เนี่ยให้ของดีด้วย นะคือลูกของตัวเอง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นให้ของดีให้ของรักเพื่อสิ่งที่ตัวเองรัก
เจ้าค่ะ
นะนั่นคือสัมมาสัมโพธิญาณ นะให้ของรักเพื่อสิ่งที่ตนรัก
อืมเจ้าค่ะ
นะก็คือสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะฉะนั้นไม่ได้ให้ของห่วยๆนะให้ของดีเพื่อที่จะให้ทานเนี่ยมันเต็ม นะให้ทานมันเต็มเพราะฉะนั้นจะเป็นคนละกรณีกันนิดหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นะซึ่งคนที่
อืมเจ้าค่ะ
คนที่เป็นโพธิสัตว์จะทำ กิจที่กระทำได้ยากตรงนี้แหละนะจะเป็นเรื่องของการบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่ง
อืมเจ้าค่ะ
นะแล้วบางทีเนี่ยเรามาย้อนตัวดูตัวเราเองก็ได้ นะถ้าสมมติเราพูดถึงของดีๆโอ้ยอันนี้ดีจริงๆนะจะเก็บไว้ใช้เองนั่นมันตระหนี่นะ เป็นความตระหนี่เกิดขึ้นในจิตซึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งถ้าเราทันจิตของตัวเองเนี่ยอ้าวความตระหนี่นี้ต้องละนะเนี่ย นะถ้าเราให้ทานด้วยการ การละความตระหนี่นั่นเป็นการทานที่เป็นการปรุงแต่งจิตนั่นจะเป็นทานที่ได้อานิสงส์มากที่สุด นะเราตระหนี่ตรงไหน เราสละออกมันตรงนั้น เข้าใจไหม ซึ่งซึ่งบางคนเนี่ยอาตมาก็เคยคุยเขามีเทคนิคอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ
สมมุติว่าเขาจะทำบุญอย่างเงี้ย เอ่อถ้าเขาเขาจะให้ทานนะทำบุญด้วยการให้ทานให้เงินเท่าไหร่ พันหนึ่ง
เจ้าค่ะ
พันหนึ่งรู้สึกว่าสบายใจให้ดีไม่มีปัญหา แม้แต่ถ้าให้ สามพัน นี่รู้สึกมากเกินไป
อืม เจ้าค่ะ
อ่าแสดงว่ามันตะหนีตรง สามพัน นะ มันตะหนีตรงสามพัน
อืม
เขาจะให้ สามพัน เลย เพราะอะไรเพราะมันจะละความตะหนี
อืม เจ้าค่ะ
อ่าเขามีเทคนิคอย่างนี้ นะเขาเขาจะให้ตรงจุดที่ความตระหนี่มันอยู่ตรงนั้นแล้วให้ตรงนั้น นะเขาสละออกตรงนั้นเขาจะได้บุญมากเพราะอะไรเพราะละความตระหนี่
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมคือถ้าสมมติให้เป็นหมื่นอย่างเงี้ยอ่ะมันจะเกินขั้นถึงขนาดเบียดเบียนตัวเองละ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าพันหนึ่งนี่รู้สึกสบายใจอยู่มันยังไม่ตระหนี่นี่นะพันหนึ่งไงสักสองพัน
เจ้าค่ะ
สามพัน สี่พัน สี่พัน ห้าพัน ห้าพันเริ่มตระหนี่ละ ห้าพันเริ่มตระหนี่ละในใจเขาจะทราบอยู่เขาจะให้ตรงนั้น
อืม เจ้าค่ะ
นะเขาเขามีความคิดว่าอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อันนี้นี่ได้คุยกับเขามา
เป็นความคิดที่น่าสนใจนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่แต่แต่ก็ต้องระดับตัวเลขที่ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนในครอบครัวนะแต่ว่าความตระหนี่มันอยู่ที่ไหนนะเขาจะหามันตรงนั้นแล้วตัดมันให้ได้ตรงนั้น
<chuckles> เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อันนี้อันนี้คือคนที่อาตมาคุยด้วยนะทีนี้ในกรณีของโพธิสัตว์ก็จะคล้ายๆกัน นะว่าให้ของดีนะโดยที่สละความตระหนี่ไม่ให้มีอยู่ในจิต นะเพราะฉะนั้นของดีตรงไหนเราก็ให้ในกรณีนี้ก็คือลูกรักของตัวเอง นะซึ่งจิตของคนที่มีเป็นจิตที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อันนี้แหละที่ที่ทำได้ยากทำให้บางคนมีความเข้าใจโอ้ยไม่ทำหน้าที่พ่อแม่หรือเปล่า นะทำไมไม่เลี้ยงดูลูกให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ
อ่าซึ่งถามว่าเวสสันดรได้ทำไหมหน้าที่ของมารดาบิดาทำนะ ทำหน้าที่ของมารดาบิดาอย่างดีเลี้ยงดูลูกให้ตั้งอยู่ในความดีห้ามเสียจากบาปนะให้ศึกษาศิลปวิทยามีการบอกสอนอะไรต่างๆตามเรื่องราวที่เราได้ยินมาอันนี้ก็ทำหน้าที่ของของมารดาบิดาที่ที่อยู่ด้วย
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะที่อยู่ด้วยเท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะอันนี้ในกรณีที่คุณหมอธดาถามมาเนี่ยนะเจ้าค่ะโยมอ่าขออนุญาตว่าคุณหมออาจจะมองในแง่ที่ว่าเหมือนกับอ่าพระเวสสันดรเนี่ยสละลูกใช่ไหมเจ้าค่ะอ่าพระกันหาชาลีเนี่ยให้กับชูชกเนี่ย
อืมฮึอืมฮึ
คุณหมออาจจะมองในแง่ที่ว่าเป็นบาปเพราะว่าชูชกนี่เอาไปนี่ก็คงจะลูกต้องลำบากแน่ๆเจ้าค่ะ
อืม
อาจจะมองในแง่นี้ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ก็ต้องแยกว่าผัสสะที่ไม่น่าพอใจนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วเรื่องของเจตนาการที่เราจะทำทานหรือการที่เราจะให้มันได้รับความเบียดเบียนนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อืมเจ้าค่ะ
ก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกประเด็นที่สองที่พูดถึงว่าผัสสะส่วนหนึ่งนะอ่าผัสสะหรือความทุกข์นี่แยกส่วนหนึ่งบุญหรือบาปนี่แยกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นการให้ที่เวสสันดรกระทำ นะกับชูชกเนี่ยเป็นการกระทำที่ได้บุญแน่นอนฟันธงให้นะเพราะจิตเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลละความตระหนี่ให้ของดีเพื่อสิ่งที่ตนรัก
อืมเจ้าค่ะ
นะอันนี้เป็นความดีแต่ผัสสะที่ไม่น่าพอใจเกิดขึ้นไหมแม้มันต้องสูญเสียของรักเนี่ยผัสสะที่ไม่น่าพอใจเกิดขึ้นแน่ ในอย่างกรณีของคนที่อาตมาเล่าให้ฟังเนี่ย
เจ้าค่ะ
นะความตระหนี่เกิดขึ้นไหมตระหนี่เกิดขึ้นแน่เป็นผัสสะที่ไม่น่าพอใจด้วยนะเกิดขึ้นแล้วแต่เขาตัดให้ได้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะตอนนั้นเขาเกิดขึ้นปุ๊บนี่เขาตัดให้ได้นั่นก็คือมีผัสสะที่ไม่น่าพอใจแต่ได้บุญไหมได้บุญแน่
เจ้าค่ะ
อ่า
ก็เพราะว่าข้ามพ้นความตระหนี่ในใจของตัวเองไปได้
ตรงนั้นได้ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะในเช้าวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เราก็ได้รับฟัง พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้พูดคุยต่อปัญหาของคุณหมอธาดา ที่ได้เขียนถามมาทางเว็บไซต์ของทางวัดนะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์ความรู้และก็ให้แง่คิดแก่ท่านผู้ฟังทางบ้านหลายเรื่องทีเดียวรวมทั้งเรื่องของการให้ทานอะไรต่างๆมากมายครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว ก็หวังใจว่าท่านผู้ฟังที่ตามรับฟังรายการในเช้าวันนี้คงจะมีความสุขสดชื่นในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายนนี้แล้วก็ มารับฟังรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ซึ่งพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน พระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีก็จะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังในเช้าวันพรุ่งนี้ตอนตีห้าเหมือนเคยค่ะก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจ้าพานเจ้าพาน
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์